หก จุดเด่นเลนส์มาโครรุ่นใหม่ รูรับแสงกว้าง โฟกัสไว และถ่ายได้ใกล้ขึ้นกว่าเดิม ปรับโบเก้ได้ตามใจ สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเลนส์ Canon RF หนึ่งร้อย มิลลิเมตร นะครับ เอฟ สองจุดแปด L Macro IS USM
ตัวท็อปจาก Canon นะครับที่มาพร้อมกับกำลังขยายสูงถึง หนึ่งจุดสี่ เท่า ถ่ายสิ่งเล็กๆให้ออกมาสวยงามแบบเต็มตา มาพร้อมระบบกันสั่น ห้า แกน และยังสามารถปรับโบเก้ได้ตามต้องการ
และวันนี้นะครับผมจะนำเลนส์ Canon RF หนึ่งร้อย มิลลิเมตร มาลองกับกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า นะครับ เราไปดูกันนะครับว่าภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ
โฟกัสได้ใกล้ขึ้นกว่าเคยที่ระยะ ยี่สิบหก เซนติเมตร จุดเด่นแรกของเลนส์ Canon RF หนึ่งร้อย มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด L Macro IS USM นั่นก็คือเขาได้พัฒนาให้ขยายอัตราส่วนได้มากกว่ารุ่นเดิมถึง หนึ่งจุดสี่ เท่า โฟกัสได้ใกล้ขึ้นที่ระยะ ยี่สิบหก เซนติเมตร ทำให้เราได้ภาพวัตถุที่ใหญ่ขึ้นกว่าเลนส์มาโครปกติทั่วไป เวลาถ่ายภาพจริงๆนะครับ เราเข้าใกล้ๆมาก หน้าเลนส์ห่างจากวัตถุที่จะถ่ายเพียงแค่ แปดจุดหก เซนติเมตร เท่านั้นเองนะครับ ผมว่าสายมาโครนะครับ หรือว่าใครที่ชอบถ่ายสิ่งของชิ้นเล็กๆ น่าจะถูกใจเลนส์รุ่นนี้ครับ ปรับโบเก้ได้ตามใจด้วยวงแหวน เอส เอ Control บนตัวเลนส์ ต่อมานะครับ เรามาดูฟีเจอร์ใหม่ที่มาพร้อมกับเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ที่ปรับโบเก้ได้เองตามต้องการ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะฮะ เราจะมาควบคุมผ่านวงแหวน เอส เอ Control นะครับ ที่วงแหวนก็จะมีลบไปจนถึงบวก ต้องบอกก่อนนะครับว่าการปรับโบเก้นี้จะทำให้ความคมชัดของวัตถุเปลี่ยนไปด้วย ถ้าเราปรับวงแหวน เอส เอ Control ไปทางลบ เราก็จะได้โบเก้แบบฟุ้งๆละมุนละมุน ถ้าเราปรับไปทางบวกก็จะได้โบเก้ที่มีเส้นขอบดูคมชัด ดูสวยไปอีกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของเลนส์ตัวนี้ที่เหมาะมากๆสำหรับการถ่ายภาพบุคคลครับ บางคนบอกว่าการใช้เลนส์มาโครถ่ายภาพบุคคล ภาพที่ได้ดูรายละเอียดชัดเกินไป ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยให้เราได้ภาพที่ดูนุ่มขึ้น ได้โบเก้แบบที่เราเลือกได้ครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้เลนส์ Canon RF หนึ่งร้อย เอฟ สองจุดแปด L ต้องบอกว่าโฟกัสนี่ไวจริงๆนะฮะ และก็ไวขึ้นกว่าเลนส์หนึ่งร้อย Macro รุ่นก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเลนส์รุ่นนี้เขาได้พัฒนาใส่มอเตอร์ Nano USM มาให้ถึง สอง ตัว และทำให้โฟกัสเร็วมากขึ้นกว่าเดิม และยังทำงานเงียบขึ้นอีกด้วยครับ ระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Optical ห้า Stop สำหรับสายมาโครนะครับ เป็นที่รู้กันดีว่าเวลาที่เราถ่ายภาพสัตว์ตัวเล็กๆ หรือวัตถุขนาดเล็ก เราต้องเข้าใกล้วัตถุมากๆ และผลที่ตามมานั่นก็คือเลนส์ของเราจะมีอาการสั่นไหว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเลนส์รุ่นนี้ครับ เพราะเขามีระบบกันสั่น ห้า แกน และยิ่งเอามาใช้กับกล้อง Canon อาร์ ห้า ด้วยแล้ว ผมถือ Handheld ได้สบายๆเลยครับ เรามาดูภายในตัวเลนส์กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเขามีม่านรูรับแสงมาให้ถึง เก้า ใบ ซึ่งนับว่าเป็นข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าทำให้เราได้โบเก้ที่กลมและสวยงามครับ ในส่วนของบอดี้เลนส์รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเขาออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียว ด้วยน้ำหนักเพียง เจ็ดร้อยสามสิบ กรัม ก็ถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไป และก็ยังออกแบบมาให้กันฝุ่นและละอองน้ำได้เป็นอย่างดี เหมาะที่จะพาไปได้ทุกที่ หยิบมาใช้งานได้ทุกสถานการณ์ โดยสรุปนะครับ เลนส์ Canon RF หนึ่งร้อย f สองจุดแปด L Macro IS USM สำหรับผมแล้วนะฮะ ถือว่าถูกใจมากๆนะครับ ผมหยิบเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายแมลง หรือวัตถุชิ้นเล็กๆ ก็ถือได้สบายๆเลยครับ ด้วยความที่โฟกัสไวมากๆ แถมยังเข้าใกล้ได้มากกว่าเดิมถึง หนึ่งจุดสี่ เท่า และยังปรับโบเก้ได้เองอีกด้วย ผมว่าเลนส์ตัวนี้สายมาโครต้องเพิ่มติดกระเป๋าไว้แล้วละครับ
สำหรับใครที่ต้องการกล้องเลนส์อุปกรณ์ในการทำไลฟ์แบบครบวงจร และให้คำปรึกษาแบบ private มาพบกับผมได้ที่ BIG Camera Central พระรามสอง และผมจะเลือกกล้องและอุปกรณ์ที่ดีที่สุดให้สำหรับคุณครับ และพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube และคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกแห่งการถ่ายภาพ สวัสดีครับ